เฮ้ยเสียงใครไปเนี่ยมึงไปดูดิ
เด้ง
เขาจะไม่ต้องสั่งแล้วไป
ดงเด้ง ดงเด้ง
เฮ้ย ฮะ
อย่าไปแต่งวันอื่นเลย
ทำไมอ่ะ
เลิกไม่ดีแล้วเฮียเข้าบ้าน
เชื่อ ใช่ที่ไหนแล้วเฮียอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวไหน
ใครเนี่ย
โอ้โหกางเกงอะไรของมึงวะเนี่ย
เมียซื้อให้ ขอเอ๋ยขอไข่ แล้วเมียกูซื้อให้จริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนมึงมาทำอะไรเนี่ย
อ้าวแต่ข่าวว่าวันนี้เป็นงานแต่งของสุรินยอไม่ใช่เหรอ
เอ้าแล้วมึงรู้ได้ไงกูไม่ได้ไปบอกมึงนะ
ก็ไม่มีใครบอกนี่แหละกูรู้มาพวกตลาดเขาพูดกัน และตอนนี้มึงรู้ไหมเนี่ยพระองค์ท่านเดมังยีกำลังเสด็จมาที่นี่
เฮ้ย แล้วมาได้ยังไงกูไม่ได้เอาการ์ดไปแจกเขา
มึงได้แจกเปล่า
ไม่ได้แจก
มึงได้แจกเปล่า
ไม่ได้แจก
แสดงว่าแกเสือกมา เสือก
แน่ใจ
และเสือกจริงๆกูบอกว่าไม่ต้องมา
กูไม่ได้พูดนะ
กูพูดคนเดียวเลยมึงไม่ได้พูด
ใครเสือกมา
เดมังยี
เวล
ไหนๆเขามาแล้ว ก็รับต้อนรับเขาหน่อยแล้วกันนะไหนๆเขาก็เสือกมาแล้วเนาะเป็นกูกูไม่มาหรอกอายเขาตายห่า
เบล
ว่าใคร
ว่าตะเปีย
ตะเปียทำไม
ว่าเขาทำไมตะเปียแกเสือกมา
เขาจะมาดูลิเกไม่ได้ไง
ก็ให้เขามาสิเดี๋ยวไปรับ
ไปซะ
แล้วทำไมวะแต่งตัวดีๆไม่ค่อยได้กับใครก็รู้เนี่ย พี่กางเกงเมียผมซื้อให้ เมียซื้อให้ขอบคุณครับ
เอ๊ะ เอ้า มีอะไรหรือเปล่าแล้วเพื่อนหายไปไหนเลยไอ้ ดงไอ้เด้ง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร เป็นอะไรอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเนี่ย
คือ มา
อะไร
เฮ้ยพระองค์มาแล้วจัดที่จัดทางให้พระองค์ด้วย
เดี๋ยวไม่ต้องสั่งเลย
มา
มึงได้การ์ดกันไหมเนี่ย
ไม่ได้
เป็นอะไร
มึงไม่ได้การ์ดแล้วมึงมาทำไมเนี่ย
ติดที่ปาก
บังคับกูมา
สันรามสันรามครับ
เจ้าบังคับมึงมา
เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ
ไป
บังคับมา
อะไรอ๋อรับรางวัล
รับรางวัลรับรางวัลด้วย
เอารางวัลใช่ไหม
ไป ไหนๆเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ
ไปยังไงอยู่วะเนี่ย
เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะเจ้าบ่าวสุริยอ
อุ้ย อ่ะ โอเค
ตกใจอะไร
ถวายบังคมพะยะค่ะ
<laughs> ทำเหมือนไม่เคยเห็นเรา งานประดับไฟประดับธงสวยสดงดงามยิ่งใหญ่อลังการ
ไอ้เด้ง
ที่เป็นงานแต่งสมเกียรติกับทหารเสือของเรา
เขาเสือกมา
แต่ทำไมวะ จัดงานแต่งทั้งที มันเป็นงานสำคัญของเจ้า บอกสักคำก็ไม่เคย การเชิญก็ไม่มีให้เราเพราะอะไร
ขอเดชะพะยะค่ะองค์กษัตริย์ในเมืองยี กระหม่อมฉันสุรินยอ เห็นว่า เพิ่งจะเสร็จศึกสงครามและที่สำคัญก็มีกระหม่อมชั้นสุรินยอที่ขอหยุดราชการเป็นเวลา15 วันก็เลยถือโอกาสตรงนี้มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนนะพี่ยะค่ะแล้วก็จัดงานเล็กๆที่บ้าน สถานที่มันก็คับแคบนะพี่ยะค่ะถ้าหากว่าทูลเชิญพระองค์เสด็จมาเป็นประธาน ในงานแต่งกลัวว่า จะคับแคบจะอึดอัดนะพี่ยะค่ะ
เอ้ย พอ ไม่ต้องแก้ตัวแล้ว งานมันจะคับแคบแค่ไหน ฮะต่อให้มันแคบเบียดสีกันกูก็ไปได้ แคบกว่านี้กูก็เข้าไปแล้ว
พี่ยะค่ะ
มันเป็นคำแก้ตัวมากกว่าไม่เป็นไร การไม่มีไม่ต้อง บอกก็ไม่ต้องเพราะมาเหยียบที่งานของเจ้าแล้ว เฮ้ย จัดงานใหญ่โต สมเกียรติของทหารเสือเดมังยี แต่จะอยากรู้นะว่าเจ้าสาวเนี่ยสวย คู่กับขุนพลของเราหรือเปล่า
เจ้าสาวเหรอพี่ยะค่ะ
ลูกสาวใครว่าหน้าตาเป็นยังไง
ไม่สวยเลยพี่ยะค่ะ
อ้าว
หน้าตาธรรมดาธรรมดาพี่ยะค่ะ
นี่
จะว่าไปนี่ยังสวยสู้คนในเมืองไม่ได้เลย
ต้องดูแม่เป็นตัวอย่าง
ดูหน้าให้ดูแม่
ดูนางต้องดูแม่
แม่คนไหน
นู่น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 
อุ้ย
นี่เป็นไง
โอ้โห
นี่
นี่แม่เจ้าสาวเหรอ
เห็นไหมล่ะตาสีฟ้าเลย
ครึ่งครึ่ง
ไม่ใช่แกเป็นต้อ
เหมือนแม่มึงใช่ปะ
ใช่ปะ นั่นหรอกก็
ใช่ปะ
ใช่
นี่ขนาดแม่เจ้าสาว
แม่เจ้าสาว
นี่อายุอานามก็มากแต่ยังสวย
นี่ร้อย
ลูกสาวก็คงจะใกล้เคียงกัน
แก108 ปีแล้วนะปีเนี้ย
เฮ้ยคนบ้าอะไรขนาดนั้น
รู้ได้ไง เอาเนี่ยแกยังสาวอยู่เลย108 ปี
สาวพันปีเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
อ้าว เห็นแม่แล้วก็อยากเห็นลูกเฮ้ย
เออ
โชว์เจ้าสาวให้เพื่อนๆดูหน่อยให้เราเห็นหน่อยว่าสวยแค่ไหน
คือเจ้าสาวไม่สวยจริงๆนะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันไม่ได้พูดแบบ
อะไรวะเจ้ามีเมียทั้งทีเอาคนไม่สวยเป็นเมีย
อ้าว
ฮะมันมีที่ไหนเขาก็ต้องมีคนเลือกคนสวยๆคนที่ถูกชะตากับเราคู่ครองกับเรา
อ้าว ก็ ชอบที่ใจนะพี่ยะค่ะไม่จำเป็นต้องสวยเสมอไปหรือเปล่า
อ๋อรักคนไม่ใช่ที่รูปร่างหน้าตา
ใช่แล้วก็ตาเหล่ด้วย
เฮ้ยหาเมียพิการด้วย
ก็ ตาแบบว่าตาเหล่แล้วอย่าดูเลยพี่ยะค่ะอย่า
ถือเป็นรักแท้
เจ้าสาว
ดูเลยพี่ยะค่ะองค์เดมังยีไม่สวย
ตาเหล่
ขนาดตาเหล่ไม่สวยยังรักกันได้
นี่เขาว่าเวลาเจ้าสาวเวลาจะยิ้มเนี่ยเขาจะแลบลิ้นตลอดเลย
จริงเหรอ
จริง
เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ตาเหล่เวลายิ้มไม่ได้ด้วย
เราชักอยากเห็นซะแล้ว ในเมืองหลวงมีแต่คนสวยๆทั้งนั้น อยากเห็นคนตาเหล่ เห็นคนไม่สวยบ้าง
อ่ะ
ถือว่าเป็นคู่ชีวิตของเจ้า เจ้าเป็นคนที่รักจริงเราเชื่อ ดูหน้าหน่อยสิ
เขาขอเมียเขายังเนี่ยมาดูผู้หญิงคนอื่นเนี่ย
เขาไม่มีเมียเขาไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
ในเรื่องเขาไม่มีเมียอยู่แล้ว
ได้ยินได้ไง
อุตส่าห์จัดงานตอนกลางวันแล้วนะเนี่ย
เนี่ย
ยังจะว่างมาอีก
เป็นอะไร
ผู้เก็บความลับ
เดี๋ยวตบหัวแตกเก็บความลับ
ก็ได้พี่ยะค่ะถ้าพระองค์อยากจะเห็น
ดูหน้าหน่อย
อาทิตยา
ฮะ
ช่วยทำตาเหล่ให้พี่หน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ตายแน่เลย
ก็ได้
นี่พี่ยะค่ะ
หม่อมฉันอาทิตยา
อาทิตยา
ขอถวายบังคมด้วยเพคะ
เงยหน้าขึ้นได้
อาทิตยา
นี่พี่ยะค่ะ
เฮ้ย แลบลิ้นด้วย
อาทิตยา
ไอ้เน่าใช่คนนี้ไหมเนี่ย
นี่แหละ แลบลิ้นด้วย
เฮ้ยแฟนผมเอ็นเป็นอะไร
เนี่ยนะ
นี่แหละอาทิตยาแฟนผม
ต่อหน้าพวกท่านแฟนกู
เฮ้ยเขาจะแต่งงานกับสุริโย
ดูดีๆใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
ไม่มีอะไรผมลองไหม
เฮ้ย แล้วเสือกร้องอยู่ได้
เกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยมึง
ลองไหมกินได้เคไปแล้วคึกกว่ากูเลย
แฟนกู
สุริยอ
แฟนมันจริงๆเนี่ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวรับรางวัล
เขาตกลงปรงใจกันแล้ว
ไปรับแขกก่อนไป
พี่ยะค่ะ
แม่ พี่
ว่ายังไง
คนนี้เลยแฟนผมจริงๆใช่
คนนี้นะ เดี๋ยวก่อนเขาจะแต่งงานอยู่แล้วนะจะเป็นแฟนเจ้าได้ยังไง ใจเย็นก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณพี่สามล้อนะคะ ขอบคุณพี่นีนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าบ่าวเล่นสไปเดอร์แมนด้วยนะเนี่ย
ฝากให้น้องบีเอ
ขอบคุณนะคะ
นึกว่าอายุแค่นี้เล่นสไปเดอร์แมน
สไปแมน
ขอบคุณนะครับ มานั่งดูใกล้ๆหน่อยสิ เมื่อสองพระเนตรนิยน แม่ช่าง อ่อนโยนยอดหญิง